ว่าแทนที่คุณจะไปเขียนเรื่องทุนเนี่ยนะคุณเอาเวลามาหาทุนดีกว่า
แล้วเงินจะกินก็ไม่มีก็ต้องไปพึ่งเพื่อนยากก็คือเฟรดริกเองเกลใช่ไหมฮะก็คือก็เป็นเพื่อนผู้อุปถัมภ์เป็น
<laughs> ครับ ครับ ครับ
patronage ที่ใกล้ชิดกันมากจนกระทั่งคาร์ลมาร์กซ์เนี่ยเขียนไปจน
ครับ
เสียชีวิตแล้วเนี่ยก็ยังเขียนไม่จบเนี่ยเพื่อนเขาก็ต้องมานั่งช่วยเขียนต่อโอ้โหชีวิตนี่ลำบากยากแค้นมากนี่เป็นเรื่องดราม่าคุณเจริญชัย
ครับ นี่นิยมกับเสื้อแดงเสื้อแดงนี่อิงทฤษฎีคาร์ลมาร์กหรือเปล่าเพราะว่าได้ข่าวว่าหลายคนนี่ก็เป็นสหายในป่า
ก็มีส่วนแต่ผมเข้าใจว่ามันมีหลายส่วนอยู่ในนั้นไงคุณเจริญชัย
ครับ
คือตรงนี้อยากจะยกให้ท่านผู้ชมได้ เปรียบเทียบกันดูว่าจริงๆคือมันเป็นความรู้ทฤษฎีอันหนึ่งแต่ว่าอาจจะมีข้อจำกัดในการใช้อันนี้เราต้องพยายามโน้ตให้ท่านผู้ชมได้เห็นด้วยนะครับ
ครับแล้วคุณในที่ของเธอคุณเชื่อการอธิบายประวัติศาสตร์แบบไหนครับแบบกรุงทอยไหมครับสาวงามอะไรเงี้ย
ผมคิดว่ามันมีส่วนอยู่ไงมันมีส่วนถูกของมันอยู่แต่ว่า
ครับ ครับ
เป็นภายในไงแต่ว่าทีนี้คือโลกเราเนี่ยมันเชื่อมร้อยกันทั่วทั้งโลกไงเพราะฉะนั้นืคือต้องไปพิจารณาบริบทของที่มันเป็นเชิงระบบโลกด้วย
อ ม
อย่างเช่นใครเป็นผู้นำของโลกอยู่แล้วผู้นำของโลกนั้นเขาส่งผลสะเทือนกับเรายังไงนะฮะ
ผู้นำของโลกบอกว่าให้หยุด ใช่ไหมไม่งั้นจะแทรกแซงนะ
ก็คุณถ้าคุณไม่เชื่อก็ได้นะก็แบบอิรักไง
ครับ
เขาก็ส่งทหารเข้าไปแล้วก็ถอนรีจีมาเลยแต่ว่า มันก็ทำไม่ได้ไม่ง่ายก็มีข้อจำกัดอยู่ มันก็มีข้อจำกัดอยู่เพราะว่าคือสหรัฐก็ไม่ได้มีกำลังมากแล้วก็ต้องอาศัยความชอบธรรมของทั้งโลกในการสนับสนุนให้ปฏิบัติการบางอย่าง
อืมแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะไม่ว่ายังไงผู้ชนะเป็นผู้เขียนประวัติศาสตร์นะ
ใช่ใช่ก็สุดท้ายก็คือว่า ก็เหมือนกรุงทอยไง
อืม
<laughs> ใช่ไหมถ้าเกิดประวัติศาสตร์มันเปลี่ยนไปนี่อาจจะเป็นประวัติศาสตร์อีกแบบหนึ่งก็ได้ไง
อ
ใช่ไหืมเผอิญอันนี้คนนี้คนชนะเขาเขียนประวัติศาสตร์ก็เลยเป็นอย่างนี้
ม ครับ
เราก็เลยได้ฟังเรื่องเล่าว่ามีเทพเจ้าอยู่เบื้องหลังทั้งสองฝ่ายเต็มไปหมดเลยไง
ครับ แล้วของเรามีเทพเจ้าอยู่เบื้องหลังไหมครับ
ก็คงมีนะ
<laughs> เอานี่คุณ ครับก็ คือไม่อยากจะให้มองประวัติศาสตร์แบบในมุมของคือถ้าเราเข้าใจประวัติศาสตร์นะเราจะรู้ว่า
มันจะสนุกมันจะสนุกมันจะเอาเรื่องนั้นเอาเรื่องนี้มาเปรียบเทียบไงฮะอย่างเช่นถ้าเกิดสมมติว่าเราไปเชื่อคาร์ลมาร์กซ์เนี่ยเราก็เริ่มนั่งดูแล้วอ๋อตอนนี้มันมีเรื่องชนชั้นเข้ามาเปรียบเทียบไหมอย่างเช่นคนเสื้อแดงนี่เขาจะพูดเรื่องของอำมาตย์กับไพร่ไงก็มานั่งดูทำนี่เขาเปรียบเทียบกับอะไรอย่างเงี้ยแล้วจริงไหมอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ต้องมานั่งดูกันนะฮะ
ครับ อืม
อืม
ครับ
แล้วมันจะสนุกไงมันจะค่อยๆดูอ๋อมันเป็นอย่างนี้แล้วการคลี่คลายกันทำไมมันถึงมีการ ปะทะกันในอดีตทำไมมันถึงมีขบวนการนักศึกษาเกิดขึ้นทำไมมันถึงมี เรื่องของ2475เกิดขึ้นทำไมถึงมีก่อนหน้านั้นมีเรื่องของตั้งแต่นานแล้วฮะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่4รัชกาลที่5ก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้เกิดขึ้นมาตลอดระยะเวลาประวัติศาสตร์ของไทยเหมือนกันเราจะเข้าใจประวัติศาสตร์อย่างสนุกขึ้น
ครับคือถ้ามองยาวๆเนี่ยนะครับ ยุคสมัยอย่าง ในประวัติศาสตร์นะอย่างกรุงเอเธนในยุคที่รุ่งเรืองหรือกรุงเมืองฟลอเรนซ์หรือเมืองปารีสเนี่ยมันมีความวุ่นวายนะ คือพวกนี้คือคนยุคหลังเนี่ยผู้ที่ศึกษาประวัติศาสตร์อะไรเข้าใจนะเขาจะอิจฉาในคนในยุควุ่นวายนะฮะไม่แน่นะครับลูกหลานเราไปอีก100
อืม อืม
ปีพันปีอาจจะอิจฉาเราในยุคนี้ก็ได้นะ
ผมคิดว่าแต่ละช่วงก็มียุคสมัยของตัวเองไงเพียงแต่ว่าคุณจะเลือก
ครับ
เข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ตรงนั้นยังไงไง
อ่า
บางคนก็อาจจะอยู่เฉยๆไม่อยากยุ่งเพราะว่ามันเสี่ยงเกินไปมันไม่เข้าใจสถานการณ์ไงแต่บางคนก็เลือกที่จะเข้าไปเป็นผู้เล่นรายหนึ่งในประวัติศาสตร์
อืม
ก็และอย่างหนึ่งแต่ในประวัติศาสตร์แต่ละช่วงมันจะทำให้คนเนี่ย ที่เข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยจะอินแล้วมันจะมีความรู้สึกต้องศึกษาต้องค้นคว้าต้องเข้าไป ทำตัวให้ปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นอ่ะ เพื่อให้รู้แล้วก็เท่าทันสถานการณ์ณตอนนั้นไงมันคือมันจะเป็นการฝึกคนอย่างหนึ่ง
อืม
คือถ้ามันไม่มีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย ในช่วงปกติคนก็จะไม่สนใจเพราะมันสบายไง ก็เลยไม่แปลกว่าในช่วงที่มันมีความขัดแย้งกันมากเนี่ยมันก็จะสร้างยอดคนขึ้นมาไง
อืม
เหมือนสามก๊กอย่างเงี้ย คุณเจริญชัยก็เคยคุยกันกับผมใช่ไหมฮะว่าโอ้อยู่ดีๆนี่เล่าปี่มาจากไหนก็ไม่รู้นะเป็นคนทอเสื่ออยู่ หยกๆเนี่ยแล้วอยู่ดีๆก็กลายเป็น
อืม
เจ้าแคว้นแคว้นหนึ่งใช่ไหมฮะหรืออย่างกวนอูเตียวหุยนี่ก็คน สับหมูอะไรพวกนี้พ่อค้าขายเนื้อใช่ไหม เตียวหุยก็เป็น เจ้าของโรงเตี๊ยมหรืออะไรสักอย่างเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ เอาง่ายๆคืออยากจะบอกว่าถ้าคุณอยากที่จะมีชื่อในจารึกประวัติศาสตร์หรืออยากจะเป็นคนที่มีตัวตนอัตลักษณ์เนี่ยคุณต้องเกิดในยุคแบบนี้นะ
อ่า
ถูกไหมไม่งั้นเตียวหุยก็คง
มีโอกาสเข้ามาสูง
ขายหมูไปอะไรเงี้ยเป็นชายขาหมูที่ไม่มีใครรู้จักนะ
มันมีโอกาสเกิดขึ้นมามีโอกาสผุดโผล่ขึ้นมาได้โดยที่มันไม่จำเป็นต้องไปตามลำดับไงแต่ถ้าเกิดในยุคที่มันราบลื่นเนี่ยคุณก็ต้องเข้าคิวอะตามลำดับขั้น
อืม
ใช่ไหมมันก็จะมีระเบียบของมันอยู่ อาจจะได้ขึ้นหรือไม่ได้ขึ้นก็แล้วแต่ connection แล้วแต่เส้นสายของคุณไงแต่ว่าในยุคแบบนี้อยู่ที่ฝีมือเลย
ครับ
ฝีมือจะเริ่มสำคัญขึ้น แต่ยุคนั้นเนี่ยฝีมืออาจจะเป็น
อืม ครับ
เงื่อนไขรองลงไป
ครับ
สิ่งที่สำคัญกว่าจะเป็นเรื่องของเส้นสายเรื่องของ connection
ก็ไม่งั้นเนี่ยลองคิดดูนะถ้าไม่มี14ตุลาไม่มีพี่เสกนะพี่เสกที่เขียนหนังสือได้อะไรนะเป็นบุตรธิดาแห่งดวงดาวอะไรเงี้ย
อ่า ใช่ใช่ ใช่
<laughs> ครับต้องลองไปติดตาม
ใช้คำได้สวยครับ
อ่านหนังสือนะหรือคุณจิรนันท์พิปปีชา
ใช่
ก็เขียนบทกวีที่งดงาม
ครับ
นะครับ เวลาเหลืออยู่นิดหน่อยคุณกานต์อยากจะสรุปอะไรไหมฮะเกี่ยวกับเหตุการณ์ทางการเมืองและประวัติศาสตร์ไทย
ก็อย่างที่คุณเจริญชัยเล่าให้ฟังนะครับก็คือว่าประวัติศาสตร์นี่มันก็คือสร้าง คนขึ้นมานะครับสร้างวีรบุรุษขึ้นมาหรือใช้คำอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าวีรบุรุษนั้นก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาด้วยตัวเองไงมันก็อยู่ที่ว่าเขาเนี่ยจะเลือกเข้าไปเล่นในตรงนั้นในประวัติศาสตร์มันมีความเสี่ยงมันอยู่
ครับ ครับ
ถ้าเล่นได้ถูกต้องได้ถูกจังหวะ แล้วสุดท้ายก็โชคช่วยด้วยนะครับก็อาจจะเป็นวีรบุรุษขึ้นมาหรือเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์แต่ถ้าเกิดโชคไม่ช่วยเนี่ยฮะก็อาจจะไปสู่ปรโลกได้
อืม ครับแต่ก็ตายอย่างยิ่งใหญ่นะ
อาจจะไม่รอดนะ
เกิดอย่างสามัญแต่ตายอย่างยิ่งใหญ่
เออ ดีครับดีครับ
บางคนยอมนะบางคนคือ
อืมดีครับ
อย่างอาจารย์เสกเนี่ยที่บอกว่าเนี่ยเราจะกินข้าวอะไรเป็นมื้อสุดท้ายอะไรเงี้ย
อืม
คือบางคนก็ยอมที่จะตรงนั้นนะคือมันฮึกเหิมแล้วไง นะฮะส่วนโอเค
เออ
ส่วนผมก็อยากจะฝากไว้ว่า มีวีรบุรุษก็อย่าลืมวีรสตรีนะฮะสตรีก็สามารถเข้าร่วมได้นะฮะอย่างคุณจิรนันท์อะไรเงี้ยฮะหรือแม้แต่นางเฮเลนแห่งกรุงทรอยนะฮะก็ถือว่าเป็นสตรีที่เข้าร่วมในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์
อืม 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 วีรบุคคล
ครับก็อยากจะฝากไว้ว่าอย่ามองการเมืองไทยในด้านลบเกินไปนะครับให้มองในมุมของประวัติศาสตร์แล้ว
อืม อืม
ถ้าจะเห็นความงามของมันนะครับ
อืม
ครับก็สำหรับวันนี้ช่วง S Idea ก็ขอลา
ครับ
ท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ